ช่อง Cars Drive S Pair ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายนิสสันกับเจ้า Nissan Note ปี 2025 ที่มาในโฉมใหม่พร้อมกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากยิ่งขึ้นสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ขนาดเล็กที่ตอบโจทย์การใช้งานในเมือง ประหยัดน้ำมันขับง่ายและยังมีดีไซน์ที่โดดเด่น Nissan Note รุ่นนี้อาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Nissan Note 2025 ยังคงความเป็นรถแฮตช์แบ็กขนาดกระทัดรัดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้า V-Motion ดีไซน์ใหม่ไฟหน้าแบบ LED ที่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพอากาศ เส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้ดูทันสมัยและสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ล้ออัลลอยลายใหม่ช่วยเสริมความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถ ในขณะที่ด้านหลังมีการปรับไฟท้ายให้มีดีไซน์ที่เฉียบคมขึ้น พร้อมสปอยเลอร์หลังที่เพิ่มความสปอร์ตได้เป็นอย่างดี ในส่วนของภายในห้องโดยสาร Nissan Note 2025 ยังคงเน้นการใช้งานที่สะดวกสบาย พื้นที่ภายในกว้างขวางเบาะนั่งนุ่มนั่งสบายรองรับผู้โดยสารได้ดีทั้งตอนหน้าและตอนหลัง วัสดุภายในมีการปรับปรุงให้ดูพรีเมียมมากขึ้น มาพร้อมหน้าจอ Infotainment ระบบสัมผัสที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบแอร์แบบอัตโนมัติพวงมาลัย Multifunction และช่องเชื่อมต่อ USB ที่รองรับการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างครบครัน ในด้านของสมรรถนะ Nissan Note 2025 ใช้ขุมพลัง e-Power รุ่นใหม่ที่ให้ความแรงและประหยัดน้ำมันในเวลาเดียวกัน ระบบ ePower จะใช้เครื่องยนต์เบนซินในการผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้า ทำให้การขับขี่ลื่นไหลไร้รอยต่อ ไม่มีการเปลี่ยนเกียร์แบบรถทั่วไป ตอบสนองทันใจทุกครั้งที่กดคันเร่ง และยังเงียบมากเมื่อต้องขับในเมืองหรือในย่านที่มีคนพลุกพล่าน ระบบช่วงล่างและพวงมาลัยมีการปรับจูนใหม่ให้ขับขี่ได้มั่นคงมากยิ่งขึ้น ซับแรงกระแทกได้ดีแม้ในถนนที่ขรุขระ ในขณะเดียวกันก็ยังคงความนุ่มนวลสำหรับผู้โดยสาร นอกจากนี้นิสสันยังใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยอย่างเต็มที่ โดยติดตั้งระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ Nissan Intelligent Mobility มาให้แบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และกล้องรอบคันแบบ 360 องศา ความโดดเด่นของ Nissan Note 2025 ไม่ได้มีแค่เพียงดีไซน์หรือเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงความคุ้มค่าในเรื่องของราคาและค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษา ด้วยระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าแบบ e-Power ที่ไม่ต้องชาร์จไฟจากภายนอกช่วยให้ผู้ใช้งานไม่ต้องกังวลเรื่องสถานีชาร์จในชีวิตประจำวัน และยังช่วยลดค่าน้ำมันได้อย่างเห็นผลชัดเจน Nissan Note 2025 ถือเป็นรถที่เหมาะสำหรับคนเมืองโดยเฉพาะ ทั้งในเรื่องของขนาดตัวรถที่เล็กคล่องตัว การประหยัดพลังงานเทคโนโลยีภายในที่ครบครันรวมถึงความปลอดภัยที่จัดมาเต็มระดับรถรุ่นใหญ่สำหรับใครที่มองหารถเล็กคุณภาพดี มีเทคโนโลยีทันสมัยขับสนุกประหยัดและใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน Nissan Note คันนี้น่าจะตอบโจทย์คุณได้เป็นอย่างดี ถ้าชอบคลิปรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Cars Drive S Pair เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจในอนาคตขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า